สหรัฐถือไพ่เหนือกว่ายูเครนอย่างมากเลยแล้วก็เป็นอย่างที่สหรัฐบอกยูเครนไม่ได้มีไพ่ในมือนะสุดท้ายยูเครนเนี่ยก็ต้องยอมทำตามข้อเรียกร้องของสหรัฐเหมือนกันถามว่ารู้ได้จากอะไรทางด้านของผู้นำยูเครนครับประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้บอกว่าเขาเตรียมจะเดินทางไปเยือนซาอุดิอาระเบียในวันจันทร์ที่สิบมีนาคมนี้ครับเพื่อเข้าเฝ้ามกุฎราชกุมารโมฮัมเหม็ดบินซาลมาน เอ็ม บี เอส นะครับนายกของซาอุดิอาระเบียก่อนที่ทีมงานของเขาจะหารือร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ของสหรัฐซึ่งเซเลนสกี้เขาบอกนะครับว่าหลังจากนั้นเนี่ยทีมงานจะมีการหารือที่ซาอุดิอาระเบียต่อเพื่อทำงานร่วมกับพันธมิตรอเมริกาของเรายูเครนสนใจสันติภาพมากขึ้นขณะที่ผู้แทนพิเศษของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ก็บอกนะครับเขากำลังหารือกับยูเครนเกี่ยวกับกรอบการทำงานสำหรับข้อตกลงสันติภาพเพื่อยุติสงครามกับรัสเซียที่ผ่านมานานถึงสามปีแล้วโดยจะมีการประชุมกันในสัปดาห์หน้าที่ซาอุดิอาระเบียครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอีกหนึ่งตัวแปรสำคัญที่มองข้ามไม่ได้นั่นก็คือสหภาพยุโรปครับเพราะเมื่อวานนี้บรรดาผู้นำชาติยุโรปซึ่งให้การสนับสนุนแผนการเพิ่มการใช้จ่ายด้านการป้องกันประเทศแล้วก็ยังคงยืนหยัดที่จะเคียงข้างยูเครนท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงนโยบายของทรัมป์โดยการประชุมสุดยอดด้านการป้องกันประเทศของสหภาพยุโรปจัดขึ้นที่กรุงบรัสเซลส์ของเบลเยียมนะครับเกิดขึ้นท่ามกลางความหวาดกลัวว่ารัสเซียอาจจะโจมตีประเทศหนึ่งประเทศใดในยุโรปต่อจากยูเครนและยุโรปไม่สามารถพึ่งพาให้สหรัฐเข้ามาช่วยเหลือได้ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเองครับประธานการประชุมของ อี ยู เนี่ยเขาบอกเลยว่าวันนี้เราได้แสดงให้เห็นแล้วว่า อี ยู กำลังก้าวขึ้นมาเผชิญความท้าทายสร้าง อี ยู ให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นแล้วก็ยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กับทางด้านของยูเครนแต่ทีนี้เรื่องเนี่ยอาจจะยังไม่จบนะครับเพราะว่าด้านหนึ่งเองเนี่ยมีรายงานข่าวเหมือนกันเกี่ยวกับการที่ผู้นำของทางฝรั่งเศสประธานาธิบดีเอ็มมานูเอลมาครงได้มีการหารือกับว่าที่นายกของเยอรมนีคนใหม่นะครับเกี่ยวกับโอกาสหรือความเป็นไปได้ในการขยายขอบเขตเรื่องการป้องปรามโดยการใช้นิวเคลียร์ซึ่งตรงส่วนนี้เองเนี่ยรัสเซียไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นความไม่สบายใจที่ว่าเกิดขึ้นกับทั้งสองฝ่ายนะครับด้านหนึ่งสหภาพยุโรปทางฝรั่งเศสก็มองว่ารัสเซียเป็นภัยคุกคามอีกด้านหนึ่งทางด้านของรัสเซียเองก็มองว่าสหภาพยุโรปก็เป็นภัยคุกคามเหมือนกันแล้วอาจจะมีการตอบโต้ท่าทีนี้ด้วยรูปแบบหนึ่งรูปแบบใดหรือไม่แล้วขณะเดียวกันรัสเซียเองก็ไม่ยอมรับกองกำลังสันติภาพที่มาจากยุโรปเพราะฉะนั้นก็หนีไม่พ้นอีกฮะถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยสุดท้ายปลายทางอาจจะมาออกที่สหรัฐอเมริกาหรือเปล่าที่อาจจะจำเป็นต้องส่งทหารเข้ามาในยูเครนหรือไม่